ต้องเป็นสีขาว
ครับ
ต้องปราบยาบ้าให้หมดนะครับนครพนมของเราก็เป็น1ใน25จังหวัด และต้องปราบให้หมดภายใน3เดือนตอนนี้ผ่านไป1เดือนเต็มๆแล้ว
ครับ
เหลือเวลาอีก2เดือน ก็ จนถึงวันที่30กันยายนนี้คืออย่างนี้พี่สมรักเรายังแก้ปัญหาไม่ถูกจุด
เออ
ประเทศอื่นๆเนี่ยเอาง่ายๆประเทศจีน
ครับ
เขาประหารชีวิตเลย
อืม
ผู้ค้าผู้ขายผู้เสพ
อืมอืม
ผู้ขายยาบ้ายาเสพติดเขาจับได้ประหารชีวิต ผู้เสพ
เมืองไทยอ่อนไปไหมอ่อนไปไหมกฎหมายเราอ่อน
มีอ่อนมากพี่สมรักมัน
อืมอืมอืม
ผู้เสพมีเม็ดเดียวเขาก็ประหารชีวิตและเขามีกล้อง
เออ
CCTV กล้องวงจรปิดติดไปทั่วประเทศ
ของเรากล้อง CCTV เสียครับเสียกล้อง
มันเสียพอจับได้เสีย นั่นน่ะคือเดี๋ยวผมจะอภิปรายในเรื่องงบประมาณ
เออ เออ
จะบอกว่าบริษัทห้างร้านเอกชนเนี่ยต้องซื้อติดเยอะๆและให้ไปลดหย่อนภาษีได้
เออ
มันก็ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เยอะไม่ต้องไปติดตามสืบสวนหรือเสียเวลาของท่านผู้พิพากษาในการมาสอบถามเรามี
อืม เออ อืมอืมอืม
วิดีโอดูเลยใครทำอะไรเดินไปไหนทำผิดกฎหมายเรื่องอะไรนี่คือจุดอ่อนผมจะเสนอกฎหมายให้ประหารชีวิตเหมือนประเทศอื่นๆเขา
อืมอืม เออ ครับ
ก็เห็นด้วยกับนโยบายของท่านสสหรือของรัฐบาล ที่มารณรงค์ให้เกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญหรือเป็นวาระแห่งชาติก็ถือว่าดีนะครับ คือหลายๆอย่างประเทศไทยของเราเนี่ยเหมือนกับไฟไหม้ฟางในช่วงอดีตสมัยทักษิณท่านก็ รณรงค์ทำสงครามกับยาบ้า มาตลอดแต่สุดท้าย ก็จะไม่ เอาไม่อยู่ พอมาช่วงนี้ก็จะมาเอาอีกแล้วสงครามอีกครับถืออยากให้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ที่ท่านว่าประเทศไทยเนี่ยถึงขั้นที่จะต้อง โทษประหารแล้วว่า เพราะประเทศไทยมันมีอะไรอีกเยอะที่เราจะต้องมาช่วยกัน แต่โดยประเทศไทยโดยทั่วไปในประมาณ8ปีมานะก็งดเว้นการประหารไว้มีแต่ตลอดชีวิตไม่ใช่เหรอ ครับในวันนี้ที่ท่านจะเสนอร่างให้ ออกกฎหมายให้ประหารชีวิตผู้เสพหรือผู้ค้าเนี่ย <laughs> ก็ถือว่าอันนี้เป็นความคิดของท่านแต่ว่าโดยจริงๆเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยผมว่าน่าจะยังไม่ถึงทางออกทางถึงจุดนี้ เพราะเรามีสถาบันมากมายมีสิ่งมากมายแต่เราขาดการเอาใจใส่โดยเฉพาะสถาบันครอบครัวเนี่ย ต้นเหตุจริงๆเกิดจากสถาบันครอบครัวเห็นไหมตอนนี้มีการหย่าร้างอันดับหนึ่งตัวต้นปัญหาเหล่านี้ เกิดจากการ เขาเรียกว่าปัญหา 5 อย่าง 1 เลือกคู่ผิด 2 มีลูกผิด 3 เรียนผิด 4 ทำอาชีพผิด 5 เลือกบ้านที่อยู่ของอยู่นี่คือลักษณะปัญหาจริงๆซึ่งเราไม่เคยมองถึงจุดนี้ไม่รู้จะแก้ปัญหาอะไรในสุดท้ายก็จะมา แก้ที่ปลายเหตุก็จะกลับไปกลับมาเห็นไหมเหมือนท่านหลายๆท่านที่จับไปแล้วไม่รู้จะไปตรงไหนตอนคุกมันก็ล้นไปแล้วแล้วจะต้องทำไงจะประหารชีวิตเหมือนประเทศอื่นอย่างนั้นเลยคือผมว่าตรงนี้ เรามาช่วยกันเอาจริงๆการ ป้องกันยาเสพติดมันมีที่มาที่ไปเพราะคนที่ติดยาเสพติดมันมีต้นเหตุมีปัญหามีสาเหตุเยอะ ไม่ใช่ เพียงแค่ เหตุตรงนี้แต่มันมีต้นเหตุอย่างเช่นครอบครัว การแต่งงานการมีลูก ลูกในยุคปัจจุบันจะเลือกลูกแบบไหนสองก็คือการเลือกเรียนเรียนผิดก็จะนำไปสู่ยาเสพติดทำงานผิดก็นำไปสู่เสพติดเลือกสังคมผิดก็นำไปสู่เสพติดนี่คือปัญหา วันนี้อยากจะนำเสนอให้ท่านลองคิดดูมันมีเครื่องมือเยอะแยะไปแต่พวกเราไม่สนใจแต่สนใจก็คือจะมา บ้านปลายก็คือตอนนี้รณรงค์ใช้งบมหาศาลเพื่อลง ต่างๆนานานะอย่างที่ท่านบอกว่าแม้แต่ยกระดับ อะไร ยกระดับ ยาปราบยาเสพติดจะกลายเป็นพัฒนาแหล่งน้ำก็ถูกเหมือนดูดีนะแต่สุดท้ายมันใครได้หรือไม่ได้ตัวนี้อยากจะให้ท่านพิจารณาโดยเฉพาะท่านเป็นสสที่ มีความรู้ความสามารถอยากจะให้แนวทางที่ดีกว่านี้ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีสวัสดีครับ